ค่ะต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการ โยนนะคะโยนข้าวต้มโยนกล้วยโยนทุกอย่างนะคะเสร็จแล้วก็พอเขามีการโยนนะคะแล้วก็จะมีการเก็บด้วยนะคะเพื่อที่จะเอาไปใส่ในทุ่งนาของเรานะคะเพื่อที่จะให้ต้นข้าวของเรานะคะที่กำลังตั้งท้องนะคะก็จะได้กิน ของที่เราเอามาทำบุญวันนี้นะคะก็จะเป็นประเพณีของทางบ้านเรานะคะก็ไม่รู้ว่าทางอื่นเขาทำกันยังไงนะคะแต่ที่นี่เขาก็จะทำกันอย่างนี้นะคะตอนนี้นะคะ ผู้ เขาเรียกว่าโปรยทานใช่ไหมตอนนี้นะคะผู้คนก็กำลังมารวมตัวกันนะคะ ก็ตอนขโยนก็อาจจะ วุ่นวายหน่อยเด้อ จ้ะเดี๋ยวเขาก็กำลังหาจุดที่จะโยนนะคะ
เอาเนี่ยนะ คุณเพื่อเลย
อันนี้บางนางค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพวกของเรื่องตรงตรงชรา
เขาแห่ก่อนเหรอ อ๋อเขาก็จะมีขบวนการแห่ก่อนนะคะ
แบบมุกเกินนะมาเออที่ไหน
ค่ะตอนนี้นะคะเขาก็จะมีการแห่ก่อนนะคะ
แบบมุกคุยแบบมุกเกินนะ
แล้วเขาก็จะโยน เขาเขาเขาต้องแห่ด้วยเหรอเขาต้อง
โมออกเนี่ยกันแบบโมออกเนี่ย
หรือว่าโยนเลย อ๋อก็จะมีการนั่งก่อนนะคะสโนน้อยก็เพิ่งจะเคยเห็นนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ ทาง เดี๋ยวก็เขาก็จะมีการ สวด สวดมนต์อธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีการโยนนะคะ
ตรงโมมาเด้อ เอาก็โตก็ตั้งโมไปกับ ลูกขอกราบสักการะบูชา พระบิดามารดา ลูกขอน้อมลึกถึงคุณ ท่านมีเมตตาการุณ อุปการะคุณต่อธิดา ท่านให้กำเนิดลูกเกิดมาทั้งการศึกษาและอบรมถึงแม้ท่านลำบากฝืนขมทุกระทมสักเพียงไร
แก้วนะคะ
ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมาพระคุณของท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดินลูกขอบูชาเป็นอาจินตราบจนสิ้นดวงชีวาขอปวงเทพไทยรักษา พระบิดามารดาของข้าเทินสาเพสัตว์เถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยไปสิ้นเถิดสา จอบอกเลยว่าพ่อเจ้าบอกอ่าเออมันที่ตัวเสียโอ้ยตัวโตก็ทำตัวอกตัวตัวบอกเลยคุณแม่ก็ชกมา
ก็จะเก็บ
ตัววัน
โนน้อยก็เก็บได้เหมือนกันนะ
โบโบวัน ตั้งท้องมาตะวันเนี่ยเป็นตัวเอา แม่โคโซกเนี่ยจะมี จะเพี้ยนวัน
อ่านี่แหละจ้ะเราก็จะเอาไปใส่ในอ่าทุ่งนาของเรานะคะ นี่ โนน้อยก็ได้เหมือนกันนะโนน้อยก็ได้เหมือนกันนะ จ้ะก็เป็นอัน
รู้สึกทำทำเงินเจ๊บางที
เสร็จพิธีนะคะ นี่จ้าโอ้ยคุณย่านะคะคุณย่าสวยมาก นี่ <laughs> ชุดสวยมากคุณย่าค่ะคุณย่าคุณย่ายังปิ๊งอยู่ คุณย่ายังสาว ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะโนน้อยก็ได้ข้าวต้มด้วยเด้อแหม